ยังคือไปป่าว่าสิไปหาเห็ดน้ำผัดตื่นแต่เด็กเราไปป่าเลยพี่น้องเอ้ยนี่มีอย่านี้เป็นไงได้ยูบ่อในพ่แล้วโอ้ยสิ่อได้เด้พี่น้องเอ้ยดอกน้อยๆนึงน่ะจะเก่ามันเนี่ยยังนี่น้อยนิดจะพ่อจังว่าเบิ้งไม่ปุ๋งไหนเด้เบิ้งไม่ปุ๋งผลงานไม่ปุ๋งก่อนโอ้ได้ดอกใหญ่เพิ่นเห็ดเอียงไอ้เพิ่นั่นเนี่ยพี่นี่บ่ได้ลายพ่อได้ลายกุมูนี่ใช่ พอดีเสียดายมันดอกนิดน้อยไปหาอยู่ฮากินนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ยไปหาเห็ดปวกไปกินข้าวว่ะพูดว่าเห็ดปวกออกลายมันเหี้เฮาตื่นมาเตะเสาไปหาเห็ดปะสิมันหรือบ่อพี่น้องเอ้ยไปหาอยู่ฮากินคือเก่าตามวิีชีวิดมันดอกวะนะไปกรบบกเนี่ยมาตัวหนึ่งไปนะ

เฮ็ดตื่นแล้ววะไม่เชื่อหมอกไปไปไปมันบาเลยพี่จ้าไปหาเฮ็ดพี่จักแล้วตอนนี้เฮ็ดระเบิดพี่น้อยแต่ละเฮื่อแต่ละชาติเนี่ยพักันตื่นเช้ามากกับไตคุณบุญเลยออกโขกออกว่าหาเฮ็ดตอนนี้เฮ็ดปวกข่าวดอกกำลังเกิดกำลังจุ่มจูจีอยู่ก็งนี้บางคนก็เห็นไหวแต่ว่าเฮ้าเนี่ยไม่ได้เห็น ไหาเหลาะหาธรรมาชาติเลยปสิมานหรือบ่นกมันเป็น,นอกไหนจะเม็น,นอนอย่างนอนอยู่นี่นกปีนเอาเลยมันนอนอยู่นนี่มันน่ากระต่นเข้ามามันตื่นบินไปเลย ไอ้มาตัวหนึ่งมานาึ่เลาะหนึ่งใหหวยบอลมันเคยเกิดเดียวนนะเด็กทำมีขนาดเดนี้ยอ้อพอจะนำมาจดนมาจดเขา

cả không kia đâu đấy, lúc mà ngoài đang mệt tụp chưa? นี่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 มีเตคีนกยังหญ่อยู่นี่โอ้มาได้กินนี่เพิ่ง้ดนอยู่นี่นี่นอนอยู่นอนอยู่เพื่อยนี่พุ่มกอนมาโจดเนี่ยมันไปแล้วนี่แจงมามันไปนี่นอนอยู่นี่นี่เมิเตขีช่างหญ่อยู่นี่นกเอียงมาได้กินอยู่นี่ กระถึงเนี่ยเป็นตามีแนวหนกนอนอยู่นี่แหละนี่มันไปแล้วโอ้ดีฮๆๆเฮเห็ดเอ,อียงนี่ว้ายพอแเลยพี่น้องเอ้มันแบบหอมแม่เห็ดปุ๋เป็นเห็ดปุป่งเห็ดไข่เออนี่อืโอ้โหหอมแม่มเห็ดไข่เลยนี่ แต่ว่ามันเ่าหมดเลยเอา้าตันนี้เ่าแห้งแ้วเนี่ยว้าวต้นโอ,อ,อ,นโอ้จนเปื่อยพี่เปื่อยไปเลยเจึอกเพือกเจึอกเพือกจึอกเพือก<ะ>เอาหลออไปหลุ่นไปพี่น้องเลย เราบ่ได้ส hmm. to ิพอจะเพือกเฮ้เออพออีเลได้หนิอ๋อเห็ดเห็ดไข่เห็ดไข่นี่ดอกเป็นไงพะบือเลยเด็ดๆดอกดอกจะเทาแน่แต่มันยังแข็งอยู่เอามาปนเห็ดเห็ดปนได้เห็ดยังเขาเนี่ยเห็ดยังเห็ดโอ้เห็ดกันนั้นน่ะเนี่ย เฮ็ดข่าเฮ็ดข่าเฮ็ดข่าเขาอะไเฮ็ดยังเขาเติมเสียมมากอ่ะฮักกี้พักหักหน่อไม้พี่เราไอ้ให้เฮ็ดหน้าห้อนแน่แล้วก็เห่อเนี่ยโอ้ยพ่อแต่หำมันโตมันไปใช่บาเนี่ยนี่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 พอแต่หำมันหำฟันหำฟันอืมนี่นี่นี่ น้อยเดียวหำม,มันเฮียน้อยเดียวนี่เฮ้ยอยู่ทางท้ายฉันได้น้อยเดียวพี่น้องเว้ยเห็ดน้ำผ่าน <c oughs> เห็ดน้ำผ่านนี่แต่ยังหน่อยเสื้อพ่อแม่เพิ่นบอกว่าห้ำฟ่านเฮียโตมันบ่เห็นผู้ใดเป็นเด็กหน่อยจะเคยได้ยินพ่อแม่เคยบอกยอกเห็นเห็ดน้ำผ่านพิ่นว่าห้ำฟ่านเฮียโตมัน มันแลรงลายห้ำจนเหี่ยวไปจ้ะอันนี้เฮ็ดทำฟ้านได้ไปทางเลยจี้กินก็นได้ปีกกินก็นได้ฮอหัวงเงี้ยเขาในนู่นเดียวไข่เดียวฟ้านเถิกมันแลรงลายห้ำมันเหี่ยเหี่ยก็เหี่ยน้่ยเดียวโอ้เลากมาทางนี้ เขาเพิ่นถอกว่าเลยพี่น้องเอ้ยถอกแน่เลยได้ไหนไหนพี่น้นนองเขาหน้าพายเพิ่นกำลังถอกออกห่วงอ่าวตัวเจนกก้นกได้กินขา้าวเมาแหละพี่น้องเอ้ยโอ้ตัวเห็ดอยกเ่เผือออยู่ว่ามันเห็ดชนดอกพี่น้องเอ้ยมาได้แฉ่เนี่ต้นนั่นนี่เนี่ๆเนี่นี่นนนต้นนี้ยังแหละ เห็นกระจกโลงในคลิปขาะจกเอาไปเห็ดเขากรรนี่มทำเอาน้ำอันเอาน้ำมันไปเซะเขามาและมันเป็นหนันงเขามันจะออกเป็นเขากรรมลายลีได้พี่ป้าตัวดผมจะเพื่อเลยคนแน่มากนึกว่าเห็ดปวกมาเบิ่งหมดด้วยพ่อแม่คนลายลีได้จะเพื่อเลย ดีใจเบิด์ตดิทางนี้ก็ไล่เขาจัะผ่านอยู่ผุดถ้าผุดก็มีเห็ดจะเผือกอยู่คือเห็ดปวกเลยเห็ดจกเผือกอยู่มีแต่ตเห็ดอันนี้ไงมันเป็นเห็ดต้นนั่น,นี่น,น,นี่ๆดอกเอียงแหละจกเผือกเลยโอ้ยไอ้รีผัวขึ้นลายขนาดเลยไง ดีใจเบิดว่ามันเห็ดไปไปก็บัแงะไปบัแงะไปโฮ้ยเงะมันแหลลงที่หวยมันหาหลอกสกับพ่อนโอ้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 เมินเมินเมื่อายบ่ได้ท่าตัวนี้มาสิลงไปนี่นี่เมินอา พ่าจะขวมไปฟังนั่นบ่อด้ทามันลื่นเออต้องนำลายถาดถาดเลยน้ำเริ่มใชแล้วเพระเาะว่าพ้นตกลายเหมือเลย คนเศา้าตกไาาเมื่อน้ำก็จะเริ่มใสน้ำใสลไเย็นแนะเห็นปลาอันนี้เป็นลำหวย,ยใหญ่ไก่บานเน่าเฮาลงที่แรกกันเฮาลงลำหวยหน่อยเคยมบานเน่ามามาเลาะลำหยยัยใหญ่แบบนี้ นมาไหลเขาเอาไปแล้วเดือดเกาะมันแหนงในนอ่อยยังอยู่แหนงนี่ยวเดี๋ยเดี๋เออเออเดี๋ยวเขาจงไว้นอนหนึ่งโอ้ยน้อยพูดดอกมันนี่แหนงในนอ่อยนี่เอาเอาเออเอาดอกเดี๋ยวแงงหนึ่งมันน้อยเขาจงไว้เดี๋ยวจงไว้ให้ฟูมาน้าหลัง กินเลยไปไงไปไงไปดมหันดมหนีได้เป็นตำมานนี้ได้หล่เพราะท่านในผ้ามันมาจากเถื่อมืออี้หากับผ้ามันมาเป็นข,งขังแหลกมาฝึกแอบมันไอ้มันดูไปโขบไปปลาหาอยู่หากิน เป็นตามหาอยู่เอ๊ะเห็ดยังก็โอ้ยมันเท่าแล้วเกิดหมกไปเลยมันเท่าอะไรเฮ็ดอินเฮ็ดอินเก้าเขามันยังจงห่อเสียงรถพันติดๆมาพันจอดไว้ในแข็มทางนั้น คือชิเมียนเพิ่นมาหาเหตุคือกันป่าไม้เพิ่นเล่งใช้โ่องเดียวกันกับบอกเฮาเฮาหานี่จะนอนจิตเจี๊ยกันอยู่มันแมนไผ่ยินเสียงกดแรนมาจอดเฮ้ยยน้ำม่จอดเขาเอ๊โอ้ยนอนนี่มันอยากแก่มันสูง บอนี S <S mm ่เอานอนนั่งดีโอ้ขาวชัวร์ไมาตองมานบอเฮาบอมมันบอม่อพออมโม่แล้วในจักโมรถจักไฟฉันสอคันนี่ใช้ยันในทุกอย่างนะ โอมัน่าพ่ะพเออโหอกะไรเออเด้เห็ดเห่าเฮ็ดนี้นงนี่เหตุยังจะเห็ดผู้หมูเห้ยเหวกพ่อพ่อหมูเลยบ่ห็พเจ้าคือว่าได้เถอเนาะมันยังเป็นดอกน่อยเราจะเข้ามาทนเห็นมันมันเออมันในหน่อยนึงเนาะ โอ้ยได้ยินเสียงโจจีโจจมาเลยบอเขาจะหาเห็ดขึ้นกันมานบา่มานบ่เอามาผัดมาพ่อเมียเจาะคลองพี่น้องเลยแล้วก็ไปแต่เด็กผลอา้าวเจ้ามาดักเลย,เยยังคือไปป่าว่าสิไปหาเห็ดหนำผัดตื่นแต่เด็กเราไปป่า,ลาเลยพี่น้องเลยนี่เมียนี่ยไปไหนได้ยุบ่ นี่พ่นี่แล้วโอ้ยชื่อด่ายเด้ดองเอ้ยดอกน้อยๆนึงนะจะเอามันเด็นอยังนี่น้อยนี่ดจะพ่อจังว่าเบิ้งไม่ปุ๋งนี่เด้เบิ้งไม่ปุ๋งผลงานไม่ปุ๋งกว่าโอ้ได้ดอกใหญ่เพิ่นเฮ็ดอีหยังไดชเพิ่นน่อยเฮ้ยนี่พู้นี้บ่ได้หลายป่ะได้หลายได้รายกูมูนเลยใช่อืมพอดีสิ่ด่ายมันดอกน้อยก็คือว่าแล้วมันบ่ใหญ่เนาะเบิ้งเบิ้งใครกัน ันดอกมันบานในเด้นในนี่เด้ดดดดดดอดอกมันบานกันในหน่อยแดงได้ตังแนวมันน้อยซ้ำนี่เห็ดอันนี้นี่นี่นด,นด,ดอกดอกจุ่มกระไดโบช้ำหมดเอ้ยนี่ดอกบานกนันนะนี่บอกตัวเห็ดไว้ว่านนี่นะโอ้ยเพื่อเห็นไว้าาไพี่น้องเอ้ยหลักมาเลยกลางคืนโบชวนหมดผัวเลยเขาก็มาหาหลอด <S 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 ลอดักไปฉันกลับเขาก็ได้ โมมนันโมมันเอาใดเต่ตตตเฮ็ดเท่าๆหน่อยไอ้คอยเลาะอะไรในช่องแต่ว่าคอยเลาะบกมันบบเห็นดอกตาบุดีพนไดีมันดอกนิดหน่อยนี่โบเห็นละดอกละแหล่นี่ข้ามันบบบานเลาะอ,อยู่น้ำลำห้อยเฮ้ยเราไปเรามาพอดมาเจอเมียพี่น้องเอ้ยโ <c oughs> บเมนมาดักได้โบเมนมาหลัดเมีเหได้บังเอิญ บอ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 ไปคนตีบคนตั้งตื่นมาแล้วก็นได้เอ้ากับไปเลาะทั้งหนึ่งเมียกับไปทั้งหนึ่งตื่นมาโบเห็นเมี่ยไปเฮากับมาหาเลาะเห็ดแต่ว่าเลาะไปเลาะมามาผอกันคือเก่าจะเป็นดวงสมพงกันแต่น้อสองเแ่าเจ้านี่ไปหาเห็ดกับผอกันไอ้ห่างมาแล้วมากับบังงะมากก็บังงะจักมันเลาะหาครวย งยเอ้ยงะเออเออเออมัแงมาน้ำอ mm ีการนั้นโบเห็นเลยโบมาหนำเลยเออหากับโบเห็นมาจากชวนไประโขไปป่าเด็กโบมานำมันแงมันมาหนำอยู่ไปเมื่อก่อนเจ้าข่อยชิงยางล้อเมื่อนีร่และก็บมังแงมันแกงให้ถ่าบโบเห็นข่อยเนี่ยเอาถือมาหนำเลยอ่านมาโบ่พอดอกเอ้าเด้ข่อยกับดายผลงานก่อยเปงให้พี่น้องเบิ่งก่อน

มักเง่ในก็ได้ชื่อมาจากร้านไสพี่น้องเอ้ยร้านไสยอ,นอยุ่สองขวบไปเราตั้งชื่อให้เอิญว่าบักเง่ก็เลยเอิญน,นำ้ำรั่งไปเข้าซิลาะเมื่อนี่แหละอันนี้คือวิธีชีวิตของคนบนออ้านนอกบ้านหน้าพี่น้องเอ้ยหากินตามฤดูกาลพอเฮ็ดออกก็เลาะให้เฮ็ดอันนี้มันจะเป็นเฮ็ดปวกเขาดอหรือเฮ็ดปวกยังไรเฮ็ดปวกน,น้อยๆนี่มันดอกปัวใหญ่ ็เลยหาอยากเพื่อฉิเต็มกระตาบ่ธรรมดาแต่ว่าอาจจะมีบางคนขาเจ้าสีดายไล่ก็มีอยู่อาจจะได้เป็นกระตาก็มีเลยโมหนึ่งเป็นกระตาก็มีบางคนมันก็เดีเอากระชี้ยางเลาะเมื่อไม่เอาก็ได้เฮ็ดเมื่อแกงขาพอดี ตอนนี้ก็ยังเ้าอยู่ประมาณหกโมงกูกลัวเนี่ยแหละมีเขาตื่นแต่จะหาโมงหุ่นนันกับโมลับขึ้นนี่ฟันเห็นตีนเปดืวกเจี่ยวเพือกเจี่ยเพือกอยู่เพราะว่าเพิ่นเห็นไหวดิเห็นไหวจะมือก้อนนะย่านเขาไปเอาก่อนตื่นมากับหอ่อแปลเลยต่ว่ากันยั่งอยู่มันหนักได้โบรลยสองคนไปเอา เรามาว่าสิได้เติมกับบุตรพี่น้องเอ้ยเอ้าโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากสำนรัก่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้คือวิธีชีวิตหากินตามฤดูกาลมันบ่มันกันแม่นต้องได้ไปแต่และเมือ่อตังออกกำลังกายห่างหมช้า